เสียงกะเว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้
กระโดดย้าย
ก็ย่านเนาะ
ย่านย่างเอา
เอานี่เขาปั่นนี่เขาก็มาปั่นไป
เขาไปเก็บเห็ดหอมอ่ะ
เออ
เขาก็ดีเขาก็ติดต่ำเขาเนาะ
กิ่งไม้ แม่
ก็แล้วแต่สิลบได้เด้อ
แม่ แม่พามาทางแบบว่า โอ้
มามามารับกันไป แล้ว แสดงว่าวันนี้ฝนบ่ตกแน่นอน
มันเลิศนะ
มีฮอตหมาโอ้ย
โคราชแบบอย่างมาหลายคันเบาเรียงน้าเนี่ย คันมันหูจักได้ว่าเขาจะไปหยังมันออกจากห้องเลย
เออ
ให้อยู่ปิดแอร์ไปแล้ว
<laughs>
เนี่ยมันมาของโคราช
แม่
มันจะหยังดอก มันก็ไปของมันเองนี่แหละจริง
โอ้ยกลัว
สวดสวดไปที่รถเมียงนอกกินจังไดแม่ขี่ขับโลดเลย
โอ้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 แล้วเบี่ยงไปทางนู้นอีกจะไม่เบียดอย่าง <laughs> ทางนี้แท้
เอ้าเขาก็ต้องขี่ขับอันนี้เนาะเก่งนี่แม่มันก็ต้องอยู่ในระยะนี่เนาะเขาก็ต้องมีระยะ
นั่นระยะอะไร <laughs> บอสไปขับไป
นั่งมอเตอร์ไซค์หนุ่มสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
เอา
โอ้
เอาหลด
ป้า
เอา
แม่เปียกหมดโอ๊ยลงแต่ขี้โคลนเว้ย
โอ้ตาย
อุ้ยลงแต่ขี้โคลนนะ
ค่อยๆครับค่อยๆครับ
อุ้ยแค่ลงแต่ขี้โคลนอีหลี
โอ้ มาน้าแจกกันเหรอ โอ้กูบาป
คงอุบาทชีวิตเออมันนะมันจะมีห้อยเจ็บตรงนี้สิล่ะ
โคล่าแม่งไม่โวยวายเลย
ทุกคน
เอามันเป็นสามหล่อเนาะเพิ่งว่าหล่อนึงโต๊ะหล่อนึงโต๊ะเนาะ
อืมเปื้อนเมิด
เออไปซักกับไม่กันได้ดอก อ้าวแล้ว พวกนี้มันจะมีน้ำเนาะจังไดเออมันเป็นสามหล่อ
ค่อยๆโอ้ย
เอาจอด
อุ้ยไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
ได้เพราะว่า
โอ้ย ถอยถอยบ่ได้หรอ เสร็จ วิวสวยมาก เนี่ยแหละวิวไม่สวยนะ
หลาย ย้ำหน่อไม้เกิดเด้อครูบอลเอ้ยชนะเลิศหลาย
นี่
คนมาเอา อันเบิดอันแบบนี้เด้เบิดอำเภอ โลกจะจอย
นี่ครับ ภูเขา ใกล้จะถึงแล้ว
รถไฟจอดที่จากเรา พ่อก็ได้เอารถมาด้วยล่ะ รถรถผู้ใดมาจอดนี่ล่ะ
เนี่ยเกิดที่ดี บ้านหลังนี้เนาะเป็นบรรยากาศเนาะ
เราจะมาเก็บตะคร้อกันนะครับ นี่ มาเก็บด้วย นั่นไหนพ่อ
เดี๋ยวเราเห็นไม่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อคนละนะเก่งขนาดนั้นคนละนะก็บอกเนาะ
เอาสิ <laughs>
มันเป็นรถผู้ใด
เออ
เออ
เออเพราะเพราะถึงหมดนะเลย
ไป พ่อพ่อตอนหน้าพ่อ
โอ้ยงาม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  เออมันเป็นปลาหยาเข้ามาเออ
เห็นไหมล่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะโอ้ยอุ้ยมันโตเยอะแล้วอ่ะ
เออขนาดที่บ้านดับเนี่ย เห็นไหมล่ะ
อ๋อข้าวมันโตเยอะแล้วนี่ไงจำได้
เนี่ย
อันนี้เขาเขาพายเขาเนี่ย
เออเขาพายก็สิมาสามของมันที่บนบ่มีเข่าดีก็สิเป้งน้ำลงแล้วก็สิเอารถไถมายำยำยำ
อ๋อ โอ้ยอย่าเหยียบน้ำ
ยำยำมองนี่นี่นี่ที่มันบาด
โอ้เนี่ย
อ๋
ไม่ได้
โอ้เนี่ยอย่างนี้เหรอ
อ
ผู้ใดมองน้องนั่นก็สิมาดำน้องน้อง
นี่นะครับโอ้ข้าวแม่เกิดแล้ว
นี่นะครับ
ถึงแล้วจะถึงนาแล้ว
เอ้าบางนี่ไปใช้เนี่ย พ่อได้ปิดบอกเอา
อะไร
มวยบางมีว่าบางมีรุดแล้ว
บักมีโอ้
เอา พ่อได้ปิดบางมีเพราะว่า
ปลา
คนรักบางมีแม่เด้อ
โอ้ย
เรียกปลากินแล้วเหรอ
บางมีบ่เห็นน่ะ
ถึงสักที
เอาคนรักบางมีเด้อเนี่ย
เอาพ่อไปไหนโอ้แล้วลงตก
ทำไมเราไปบูชาเพิ่น
มาลง
ต้นอืม เอาบางมีเนี่ย
ทุกคนในสุดก็ถึงแล้วดูสภาพเก่งนะ แล้วดูสภาพนะ ดูสภาพนะดูนะดูรองเท้านะ แม่ขับตกแต่หลุมจ้า ดู ดูรองเท้าเรา ไม่ได้แบบดูให้ดูนะครับดู โอ้โห ขออนุญาตล้าง เท้าก่อน จะไปเก็บตะคร้อกันครับ